That we're meant to be.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับผมโฟล์คนะครับ ผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรถผมที่เป็นทรงใหม่ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลย นี่ ดูด้วยนะ ก็ รถเมาเป็นยังไงบ้างก็ บอกกันได้นะว่าแบบ แนะนำเป็นแนวทางว่าแบบต้องทำยังไงมันถึงจะ สวยหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ โอเคนะคนก็สามารถ บอกได้ว่าเราต้องทำเพิ่มยังไงหรือว่ายังไงต่ออะไร ก็ลองคอมเมนต์มาดูถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็คือ ไม่ทำแค่นั้นแหละ โอเคนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย